อือฮึ กี่โมงแล้วเนี่ยไปปลุกพูเซ่ดีกว่าโอ๊ย พูเซ่ตื่นจ้า
อะไร อะไรจ๊ะ
เธอควรตื่นได้แล้วนะโอ๊ย
อะไร จีแสน
เธอตื่นมากินข้าวนี่
ไหนข้าวไม่เห็นข้าวเลยเธอจะให้ฉันกินใบไม้ใบหญ้าเหรอ
เดี๋ยวฉันทำ ก็รอแป๊บนึงสิฉันยังไม่ได้ทำ
อุ๊ยพูเซ่ใส่ลง story ค่ะ พูเซ่ถ่ายลง story อุ๊ยมีไข่ดาว
วันนี้ฉันไปซื้อพิซซ่ามาเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะให้เธอกินพิซซ่านะ
อีพูเซ่ไม่อยากกินพิซซ่า
อย่าเรื่องมากอย่ากิน
เจ้าพูเซ่กินพิซซ่าก็ได้ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
พูเซ่อยากจับนะ พูเซ่ค่ะ พูเซ่ขึ้นมาสมมติฉันยกเธอขึ้นมาแล้ว เธอมาดูข้าวเธอนี่ พิซซ่าใหญ่ฉันจะเก็บพิซซ่าไว้กินอันสุดท้ายนะ พูเซ่มากินจ้ะ ขึ้นมา พูเซ่ทำ
พาบูเซ่ไปหาหมอหน่อย
พูเซ่นี่อาการหนัก
ปิดปิด
ใครอะ
เออร็อก
ไปชั้นทีใช่ปะหรือชั้นโอ
ใช่ จะ สร้างรถก่อน
ฉันหารถแป๊บฉันยังไม่ได้เสกรถออกมา นี่พูเซ่เธอดูให้หน่อยว่ารถอันใหม่ของฉันสวยปะฉันไปซื้อมาจากดาวอังคาร
เออ
รถฉันบินได้ด้วยแถมไม่มีล้อ
คุณทำอะไรเนี่ย พาบูเซ่ พาพูเซ่ไปหาหมอเดี๋ยวนี้
พูเซ่นั่งนะโอ๊ยอุ๊ย ฉันติดบั๊กช่วยด้วย อะไรพ่อ
ใครส่งอะไรมาให้ฉันเดี๋ยวตอบไปก่อนว่าเคเค ใครอ่ะฉันไม่รู้จัก
พูเซ่ตามมานะ
โอเค
นั่งอันนั้นตามมา
พูเซ่จะตุย
ไม่เบลคือพูเซ่คือแมว พูเซ่มาสแกนหน่อยเผื่อกระดูก
อุ้ย
โอ้ย
อยู่ไหนอะ
มันโดนเครื่องดูด
ฉันจมดินแล้วตอนนี้ฉัน reset แล้ว
ไม่เครื่องแม่เหล็กมันห้ามเอาเหล็ก
ไม่ใช่ค่ะ
พูเซ่จะตายภายในอีกไม่กี่วินาที
ฉันมาจาก ฉันมาเกิดใหม่เดี๋ยวฉันไปหาแป๊บ
พูเซ่จะตุยแล้ว Help me please
พูเซ่รอแป๊บหนึ่งนะโอ๊ย
พูเซ่สมองอักเสบค่ะ ช่วยด้วยค่ะพยาบาลเรียกพูเซ่ พูเซ่ไม่ตอบสนองแล้วค่ะ พูเซ่ตื่น
สมมติฉันดูแล้วพูเซ่ไม่มีอะไรค่ะพูเซ่แกไม่มีอะไรค่ะลุกออกมาเดี๋ยวนี้ ต่อไปฉันจะพาแกไปทำแผน พูเซ่มาเร็ว ทางนี้จ้ะ จัดแล้ว
มี
พูเซ่หาย
มี
ห้องนี้คือห้องทำแผลนะพูเซ่เข้ามา เดี๋ยวฉันจะทำแผลให้พูเซ่
พูเซ่มีอาการก้าวร้าวอย่างยิ่ง
นะ
หมอประกาศใหม่ค่ะ ในระหว่างที่พูเซ่กำลังหลับพูเซ่ก็ได้เล่นเกมนกเด้ง
อ่าฮะโอ๊ยติดอีกแล้ว เนี่ยเอ้ยฉันออกมาได้แล้วแต่ฉันวาร์ปมาอยู่ที่ไหน
พูเซ่เล่นเกมอย่าง
โอ้ยแย่
สนุกสบายใจโดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าของได้หายสาบสูญไป
สมมติฉันกลับมารักษาเธอแล้ว สมมติฉันพันแผลเสร็จแล้วพูเซ่ฉันพันแผลเสร็จแล้วลุกออกมา
โอ๊ยรอแป๊บนึงสิฉันเล่นเกมอยู่
เอ้า ฉันอุตส่าห์ทำให้
รอแป๊บหนึ่งพูเซ่เล่นเกมอยู่ โอเคพูเซ่ตื่นแล้วพากลับบ้านพากลับบ้าน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฉันเล่นเกมอยู่โอ้ยฉันตุยไปกัน
พาพูเซ่กลับบ้าน
พูเซ่ พูเซ่หาย นี่พูเซ่มาเร็ว
นี่เราหาหมอจนดึกเลยเหรอเนี่ย
พูเซ่เดี๋ยวฉันเอารถออกมาให้ อาจจะขี่ได้แค่คนเดียวไม่ก็สองคน
ไป เฮ้ย เอ้า
สมมติฉันไม่รู้ว่าเธอตกนะฉันก็ขับมาจนเธอหาย
โอ๊ยลงไม่ขึ้น
สมมติว่าอยู่ที่คอนโดแล้ว
อะฮะ
เพราะว่าฉันขี้เกียจขับ
พูเซ่ลงไม่ขึ้น
เออ
พูเซ่ในระหว่างที่พูเซ่หัวที่หัวตำพูเซ่ก็ได้เล่นเกมรอเจ้าของ อุ้ย
เราสมมติเธอกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วฉันก็ทำข้าวเตรียมไว้รอ
โอ๊ยอย่างน้อยฉันก็ไม่
ข้าวรอ
skill warp เออ ไหน โอ๊ยทำไมเธอไม่ดูฉันเลยว่าฉันตกรถ
อ้าวฉันไม่รู้ฉันขอโทษเดี๋ยวฉันจะตอบแทนโดยการ
เดการาย
สมมติฉันกำลังจะพูดแล้วฉันเห็นว่าเธอยังไม่กินข้าวฉันก็เลยแบบ
ตอบแทนอย่างช้าสม
นี่พูเซ่ทำไมเธอยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้า
ฉันติดเกมฉันอยากเล่นเกมฉันไม่อยากกินข้าวหรอกนะ
ต้องกินจ้ะ
ไม่กิน
กิน
ไม่กิน
เนี่ยข้าวเต็มโต๊ะเลยเธอไม่กินหรอ
ไม่กิน ทำไมข้าวฉันมีสองจาน
ก็ข้าวเช้าเธอกับข้าวเย็นเธอไง
โอ๊ยฉันพุงแตกพอดี
ฉันยังไม่ได้เอาพิซซ่าให้เธอกิน โอ๊ย เธออยากกินพิซซ่าเมื่อเช้าด้วย
กินเสร็จแล้ว
กินด้วยจ้ะเดี๋ยวฉันช่วยกิน
โอ๊ย มันเยอะเกินอ่ะกินไม่หมดอ่ะ
หมด ข้าวเช้าเธอก็กินกินไป กินให้หมดไม่งั้นฉันจะงดให้เธอกินข้าวหนึ่งอาทิตย์ กินเข้าไปเสร็จกินให้ได้
กินเสร็จแล้ว ฉันไม่อยากกินแล้ว
เสร็จแล้วเธอมาอาบน้ำเธอไม่ได้อาบน้ำทั้งวันแล้ว
ฉันไม่อยากอาบน้ำมันหนาว
ฉันมีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่เชื่อ ฉันจะโพส
เข้ามา
ประจานเดี๋ยวนี้ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
เข้ามาหรือฉันเอาน้ำร้อนลวก
โอ๊ย ผู้หญิง คนนี้ทำร้ายสัตว์ ฉันส่งไปขอความช่วยเหลือแล้วเธอไม่มีทางรอดแน่ ว้า ไหนเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ ไหนเครื่องทำน้ำอุ่น
มันอยู่ใต้ดิน
เค
เธอจะอาบในห้องหรืออาบในอ่าง
อ่าง
โอเค งั้นเธอเปิด ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย พูเซ่จมน้ำตายแล้วค่ะ
พูเซ่ลุกขึ้นมาสิเธอจะนอนเออให้จมน้ำตีทำไม
ฉันลุกขึ้นมาฉันก็จมน้ำอยู่ดีค่ะ
อะไรพ่อเธอมายืนตรงนี้
โอ๊ยแป๊บนึงใส่ปูเซ่อาบน้ำอยู่
เธอไปอาบน้ำอันนี้
พูเซ่อา บน้ำเสร็จแล้ว
แต่มันต้องอาบอันนี้ก่อนเพราะอันนี้มันแค่ล้างตัวพูเซ่เข้ามา
ไม่อาบน้ำ ไม่อาบ ปูเซ่ไม่อาบ
ฉันจะล้างตัวเธอ
เฮ้ย
ล้างแล้ว
อาย อาย กระโดด
เห็นไหมพูเซ่ไม่เห็นมีอะไรเลยแค่อาบน้ำ ออกมาจ้ะ
ปิดประตูอัดหน้าด้วยนี่
โอ๊ยประตูก็ไม่ปิด
มายืนเรียงหน้ากระดานค่ะ
แล้วฉันก็เป่าผมให้เธอ
มายืนเรียงหน้ากระดาน โอเคนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบาย